สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมและเพื่อนๆที่รักทุกท่าน พบกันอีกแล้วนะคะกับวิถีไทยฟิน วันนี้ต้อมจะพาท่านผู้ชมมาเก็บต้นบลูเบอร์รี่ค่ะ ต้นบลูเบอร์รี่หลังจากที่เขาให้ผลไปแล้ว แล้วก็พอเริ่มเข้าช่วงอากาศติดลบใบเขาก็จะร่วงหมดนะคะท่านผู้ชม มันก็จะเหลือแต่ต้นสดๆสวยๆ ต้อมก็มาเก็บเพื่อจะเอาไปทำพวงมาลาค่ะ ดูนะคะท่านผู้ชม เอาให้ท่านผู้ชมได้ชมใกล้ๆค่ะ อันนี้เป็นต้นบลูเบอร์รี่ที่ใบเขาร่วงหล่นแล้วนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวต้อม <laughs> ตั้งตรงไหนดี เดี๋ยวต้อมตัดให้ท่านผู้ชมได้รับชมสักหน่อยนะคะ ว่าต้นมันเป็นยังไง มองเห็นไหมคะ ถอยๆมานิดนึงนะ เยอะแยะมากเลยนะคะท่านผู้ชม แต่ว่าในการตัดของต้อมเนี่ย ต้อมจะไม่ตัดทั้งหมดนะคะ ต้อมจะตัดเอาแค่อย่างต้นหนึ่งมี 3 4 5 กิ่งเนี่ย ต้อมก็จะตัดเอาแค่2กิ่งหรือว่ากิ่งเดียว เพื่อที่จะเอาไว้ให้เขาเจริญเติบโตเลี้ยงดูลำต้นของเขาต่อไปนะคะ คือต้อมจะไม่ตัดหมดนะคะท่านผู้ชม ต้อมจะตัดมาประมาณนี้ค่ะ อันนี้ใบเขาร่วงหมดแล้วนะคะท่านผู้ชม เพื่อที่จะเอาไปทำพวงหรีดหรือว่าพวงมาลา ช่วงนี้เป็นช่วงใกล้จะถึงเทศกาลคริสต์มาสพอดีค่ะ ก็จะใช้ได้ทั้งใบของเรดบูรี่ ใบเรดบูรี่นี่จะไม่ร่วงยังไม่ร่วงหล่นนะคะท่านผู้ชม อย่างนี้นะคะ อันนี้จะเป็นใบของ เป็นเรดบูรี่ค่ะ ลูกแดงหมากแดงนะคะ ตัวนี้ต้อมก็เอาไปทำพวงมาลาได้นะคะท่านผู้ชม แต่ถ้าติดลบมากๆใบเขาจะดำค่ะ แล้วก็จะร่วงหล่นนะคะ แต่ตอนนี้นี่ใบเขายังเขียวสดอยู่ ซึ่งผิดกับบลูเบอร์รี่ บลูเบอร์รี่นี่ใบเขาจะร่วงหล่นหมด แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะท่านผู้ชม คือไม่ต้องห่วงว่าที่ต้องมาตัดอย่างนี้นะคะว่าบลูเบอร์รี่มันจะหมดป่า มันไม่หมดนะคะ เพราะว่าไม่ได้ตัดเยอะแยะอะไรมากมาย ในช่วงหนึ่งฤดูกาลก็จะ ตัดไม่เยอะค่ะท่านผู้ชมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันจะเต็มมันจะเยอะมากแล้วมันก็จะแตกขึ้นทุกปีนะคะแล้วในส่วนที่ต้อมมาตัดเนี่ย ต้อมก็จะเลือกตัดแบบ ป่าที่เป็นป่าสนครึ้มเยอะๆนะคะเพราะว่าถ้าเป็นป่าสนที่ว่ามันร่มครึ้มมากๆเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีลูกดกนะคะท่านผู้ชมคือมันไม่ได้แสงแดดมันก็จะมีแค่ใบกับกิ่งนะคะต้อมก็จะมาเลือกตัด ตรงนั้นนะคะแล้วก็สถานที่ที่ป่าไม้ที่ต้อมมาตัดตรงนี้เป็นของเพื่อนบ้านเพื่อนที่เป็นเพื่อนคนแรก ที่ต้อมรู้จักที่ฟินแลนด์นะคะก็ เขามีที่เยอะมากค่ะมี หลายร้อยไร่เลยละค่ะเขาก็อนุญาตนะคะซึ่งก็ไม่ไกลจากบ้านต้อมเท่าไหร่ต้อมก็จะมาตัด เอาไปทำงานฝีมือ ประดับประตูบ้านแล้วก็ ส่วนหนึ่งก็ขายบ้างนะคะซึ่งเป็นงานอดิเรกอันนี้ที่ต้อมนำเสนอวิดีโออย่างนี้นะคะท่านผู้ชมจุดประสงค์ก็คือ ต้อมอยากให้ เพื่อนๆแล้วก็ท่านผู้ชมหลายๆท่าน ได้รู้ว่าวิถีชีวิต ของต้อมนะคะของต้อมที่อยู่ฟินแลนด์เนี่ยหลังจาก ทำงานประจำแล้วงานอดิเรกต้อมทำอะไรแบบไหนยังไงซึ่งมันเป็นวิถีชีวิตที่ จริงแล้วก็ต้อมก็ปฏิบัติของต้อมอย่างนี้ มาทุกปีนะคะที่ว่า เข้าป่าเก็บโน่นเก็บนี่อะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเราขยันแล้วก็ทำได้มันก็ขายได้แล้วมันก็ได้เงินจริงๆนะคะท่านผู้ชมถึงจะไม่มากมายอะไรแต่มันก็ดีกว่าเราไม่ทำอะไรเลยแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งที่ต้อมแต่งตัว แบบนี้ค่ะ แบบแต่งชุดไทยแล้วเข้าป่า จุดประสงค์หลักๆของต้อมก็คือ ทำ YouTube ที่มีคอนเทนต์ที่ตัวเองชอบคือปกติต้อมเป็นคนชอบชุดไทยแล้วก็ชอบป่าต้อมก็เลยเอาความชอบของตัวเองตรงนั้น มาทำตรงนี้คือทำแล้วต้อมมีความสุข แต่ทีนี้ก็จะมี บางท่าน ที่มองต้อมแบบแปลกๆว่า ไม่ปกติหรือว่าป่วยอะไรจริงๆแล้วไม่ใช่นะคะต้อมปกติดีค่ะแล้วก็ทำอย่างนี้คือมันมีความสุขและอีกอย่างหนึ่งก็อยากให้ท่านผู้ชมที่อยู่เมืองไทยได้เห็นว่า ถ้าแต่งชุดไทยแล้วไปเข้าป่าต่างประเทศเนี่ยภาพออกมาจะเป็นยังไง อันนี้คือเป็นความรู้สึกหลักๆของต้อมเองค่ะแล้วที่สำคัญตัวเองได้ทำแล้วมีความสุขหนาวนะคะท่านผู้ชมแต่ว่า ก็ อะไรก็แล้วแต่ถ้าใจรักใจมีพลังมีแรงบันดาลใจ ทนได้ค่ะ อันนี้จริงๆนะคะ คือจะใช้ได้สำหรับทุกคนเลยแหละ ถ้าใจรัก ถ้าใจมันสั่งมาเนาะ กายมันทำได้อยู่แล้วละค่ะ <laughs> อันนี้ก็ ค่อนข้างจะเพ้อเจ้อนิดนึงนะคะ ท่านผู้ชม แต่ก็ เอามาเล่าสู่กันฟังค่ะว่า อันเนี้ยต้อมไม่ได้มาตัดแค่ว่าทำวิดีโอเฉยๆ ต้อมตัดแล้วเอาไปทำจริงแล้วก็ขายจริงค่ะ ก็เป็นอาชีพเสริมอีกอย่างหนึ่งที่ ทำให้เราได้ ใช้ เขาเรียกอะไรอะ วัสดุจากธรรมชาติเนาะ ให้เกิดประโยชน์นะคะ ค่ะท่านผู้ชมคะสำหรับคลิปนี้ต้อมต้องขอจบไว้แค่นี้ก่อน แล้วพบกันในคลิปต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย